โอเคค่ะ อันนี้เป็นในส่วนการจัดแสดงในส่วนที่สามของเขานะคะ ของส่วนที่สามนี้จะเป็น ชีวิตชาวบ้านไทยสมัยก่อน จริงๆไม่ใช่ส่วนที่สามนะ มันมีทั้งหมดอ่ะสี่ส่วน แต่กี้อ่ะแบ่งเองว่าเป็นว่ากี้จะดูอันไหนก่อน เพราะฉะนั้นกี้มาตรงจุดเนี้ย ตรงนี้กี้ก็เลยเรียกเป็นในส่วนของส่วนที่สาม อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ ชีวิตชาวไทยสมัยก่อนนะคะ อย่างที่บอกว่าอยุธยาเนี่ยเป็นเกาะนะคะ แล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะมีบ้านอยู่ริมน้ำ <laughs> บ้านกี้เองทุกวันนี้ก็อยู่ริมน้ำนะคะ อกสั่นขวัญแขวนตลอดนะคะ บางปีน้ำก็ท่วม บางปีน้ำก็แล้งนะคะ แต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้แล้งซะบ่อยนะคะ มีปีเนี้ยน้ำขึ้นมาค่อนข้างเยอะหน่อย แต่คิดว่าคงไม่ท่วมแน่ๆนะคะ วิถีชีวิตของคนใน อยุธยาเราเนี่ยนะคะ มาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มตั้งกรุงศรีมานะคะ จริงๆก่อนกรุงศรีด้วยซ้ำเพราะว่าจากที่เราไปมาในทุกๆที่ในพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่ขอยกตัวอย่างว่าอย่างวัดพนัญเชิงเนี่ยอยู่มาก่อนตั้งกรุงศรีนะคะ หลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงนี่อายุ เผลอๆสืบไปจริงๆน่าจะเป็นพันปีอะ คืออายุนี่ไม่ไม่ลดหลั่นกันไปจากหลวงพ่อโตที่วัดป่าเลไลที่สุพรรณเลยนะคะ เพราะว่าถ้าสืบกันไปจริงๆแล้วน่าจะอายุเป็นพันปีกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วัดนั้นเนี่ยก็คือสร้างก่อนที่จะมีการก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาของเรานะคะ แล้วก็อีกวัดหนึ่งที่เป็นวัดเก่าแก่ก็จะเป็นธรรมิกราช อันนั้นก็สร้างก่อนกรุง ยี่สิบหก ปี นึกภาพนะคะ ธรรมิกราชสร้างก่อนกรุงศรี ยี่สิบหก ปี วัดพนัญเชิงสร้างก่อนวัดธรรมิกราชถูกไหมคะ เพราะว่าคนที่สร้างวัดพนัญเชิงคือเป็นพระราชบิดาของ เอ่อ คนที่สร้างวัดธรรมิกราชใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยหลังจากนั้น ยี่สิบหก ปีเนี่ยสมเด็จพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระ ลา รามาธิบดีใช่ไหมอ่าที่หนึ่ง เดิมๆชื่อของท่านเลยก็คือขุนพระงั่ว ขุนพระงั่วคือใคร ขุนพระงั่วก็คือเป็นชื่อเดิมก่อนหน้าที่จะขึ้นมาเป็นสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนั่นแหละ ท่านก็เป็นผู้สร้างวัดมหาธาตุด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยุธยาเราเนี่ยจะมีความผูกพันอยู่กับ วัดนะคะ สมัยก่อนเราไม่มีครูนะคะ เรามีแต่พระ นะคะ เด็กๆจะเรียนหนังสือเนี่ยก็เรียนกับพระกษัตริย์กษัตริย์ คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตสมัยก่อน สมัยก่อนเราปกครองแบบระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยกษัตริย์เนี่ยก็จะต้องส่งพระราชโอรสหรือว่าพระราชธิดาพระราชผู้หญิงก็ไม่ค่อยได้เรียนนะคะ ผู้หญิงจะเรียนการเรือนอยู่ในวังใช่ไหมอ่ะส่งพระราชพระราชบุตรเอ้ยไม่ใช่กี้กี้เรียกไม่ถูกเขาเรียกอะไรนะส่งลูกชายอ่ะใช้คำอย่างนี้แล้วกัน คือส่งลูกส่งหลานไปเรียนกับเจ้าอาวาสนะคะ ถ้าเกิดเป็นอยู่ในอยู่ในวังก็จะเรียนกับวัดที่อยู่ใกล้ใกล้ๆวังก็คือพูดง่ายก็เหมือนสมัยเนี้ยค่ะ คือถ้าเกิด รวยหน่อยนะคะก็จะได้เรียนในวัดที่ดังๆหน่อยเจ้าอาวาสเก่งๆใช่ไหมอย่างตาสีตาสาก็เรียนมั่งไม่เรียนมั่งก็ว่ากันไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวิถีชีวิตของ ชาวอยุธยาของเรานะคะหรือว่าคนไทยเราเนี่ยเราผูกติดอยู่กับ ความเป็นวัดบ้านโรงเรียนอะไรพวกนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะคะแล้วก็พื้นที่อยุธยาเองเป็นพื้นที่ราบลุ่มเป็นเกาะเมืองบางคนอยู่ใกล้น้ำใช่ไหมคะบ้านก็สร้างอยู่ติดน้ำน้ำท่วมก็ไม่ใช่ปัญหานะคะเพราะเขาชินกับการอยู่น้ำท่วมก็สร้างใต้ถุนสูงไงคะบางคนก็อยู่แพซะเลยประมาณนั้นส่วนคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้ติดน้ำเขาก็จะทำเรื่องสวนไร่นาเพราะว่าโซนภาคกลางของเราเนี่ยทำนาเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะคะแล้วก็อยุธยาเองก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะในน้ำมีปลาในนามีข้าวอะไรเนี่ยก็ว่ากันไป เนี่ยค่ะ อ๋อ ในนี้เขาพูดถึงเรื่องประเพณีลงแขกด้วยทุกทุกคนยังพอจะจำกันได้ไหมว่า สมัยก่อนเนี่ยเวลาทำนาใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวนี้ก็มีรถเกี่ยวหมดแล้วเนาะมีรถเกี่ยวรถหว่าน คือพูดง่ายคือครบวงจรอะไถเสร็จหว่านพอข้าวขึ้นถูกไหมตัด แล้วก็ลูดเลยนะคะสมบูรณ์แบบจากสมัยก่อนเนี่ยคุณทำนาเนี่ยมันจะต้องมีระยะเวลาของเขานะคะที่กำลังหาอยู่ว่าการลงแขกเกี่ยวข้าวมันอยู่ตรงไหนนะมันจะต้องมีภาพมีวิธีบอกให้เราอันนี้เป็นไอ้นี่เป็นพิธีโกนจุก อันนี้ต้องมาดูใกล้ๆนะคะเนี่ยดูดิส่องไปก็ไม่เห็นหรอกตัวมันเล็กนะคะอันนี้เป็นพิธีโกนจุกนะคะ อันนี้เป็นการคลอด <laughs> อันนี้เป็นการคลอดนะคะอันนี้เป็นการคลอด ดูดิ อันนี้เป็นการเรียนหนังสือก็อย่างที่บอกอะเห็นไหมคะสมัยก่อนก็เด็กๆก็ต้องมาเรียนกับพระในวัดเห็นไหมคะเจ้าอาวาสสอนเห็นไหมคะ อ่า เด็กๆถ้าเด็กๆธรรมดาปกติเงี้ยอ่ะก็เรียนกับพระใช่ไหมคะอ่ะถ้าเด็กๆมีกระตังหน่อยพ่อแม่รวยหน่อยก็เรียนกับวัดอีกแบบนึงอ่ะแต่ถ้าเป็นลูกของเอ่อพระมหากษัตริย์หรืออะไรประมาณอย่างนี้ก็ ก็เรียนวัดหลวงไงใช่ไหมคะเพราะว่าในในพระบรมมหาราชวังก็จะมีวัดหลวงอยู่แล้วอย่าง อย่างในพระบรมมหาราชวังก็จะมีวัดอะไรวัดวัดวัดมหาธาตุถูกไหมคะวัดมหาธาตุเนี่ยมีพระประจำพรรษาแต่วัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยเป็นวัดหลวงแต่ว่าไม่ใช่วัดที่มีพระอยู่นะคะ เป็นต้นแบบของเอ่อวัด วัดพระแก้วที่กรุงเทพคือเป็นวัดหลวงแต่ไม่มีพระอยู่ นี่อันนี้เป็น เป็นบ้านที่อยู่ริมน้ำที่กี้บอกเนอะเห็นปะ ดูดิสมัยก่อนก็เป็นเป็นบ้านเรือนไทยเนอะเห็นปะ แบ่งแยกกันชัดเจนนะคะบ้านใครรวยก็ใหญ่หน่อยนะคะอันไหนอันไหนอันไหนจนๆก็เล็กหน่อยนะคะ อ่าอยู่ริมน้ำก็จะมีเห็นไหมเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ สมัยโบราณน่ะเขาจะเรียกว่าอะไรตีนท่าเห็นไหม เด็กเดี๋ยวนี้คงไม่รู้แล้วนะคะว่าตีนท่าคืออะไรนะตีนท่าก็หมายถึงท่าน้ำอ่ะนะคะแต่สมัยก่อนคนโบราณเขาเรียกว่าตีนท่าตีนท่าอย่างเงี้ยประมาณนี้มันก็จะยื่นออกมาจากบ้านเห็นไหม แต่ถ้าบ้านใครไม่ได้อยู่ริมน้ำใช่ไหมคะเขาก็จะขุดบ่อนะดูดิ detail เขาดีมากเลยนะคะดูดิมีเลี้ยงเลี้ยงควายด้วยเห็นไหม เห็นไหมมีเลี้ยงควายมีอะไรด้วยเนอะ ตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆคงสวยกว่านี้มากนะคะตอนนี้หลายปีแล้วนะคะที่นี่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าอ่ะคิดดูดินานแค่ไหนอ่ะ เมื่อกี้กี้พูดค้างถึงเรื่องอะไรนะ กาพิธีลงแขกเกี่ยวข้าวใช่ไหม คือสมัยก่อนอ่ะเกี่ยวข้าวอ่ะเขาก็คือเหมือนขอแรงมาช่วยกันนะ คือเวลาเขาเอ่อลงมีการอะไรนะ ทำนาเนี่ย ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ย มันจะต้องมีการเอ่อ เกี่ยวข้าว เมื่อก่อนไม่มีเครื่องไงเขาก็จะขอแรงกันไปช่วยใช่ไหมคะสมมุติว่าบ้านกี้ทำนาใช่ไหมอ่าแล้วบ้านคุณทำนากี้จะเกี่ยวข้าวกี้ไปขอแรงจากคุณอ่ะหรือบ้านเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันเกี่ยวข้าวเราก็มีหน้าที่ทำอาหารการกินคอยเลี้ยงดูอะไรประมาณนี้ถึงเวลาก็พอบ้านคุณเกี่ยวเราก็เอาคนของเราคือช่วยกันใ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 นสังคมของสังคมไทยสมัยนั้นเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะเดี๋ยวนี้จ้างอย่างเดียวนะคะถึงบอกชาวนาเดี๋ยวนี้ทำนาก็ไม่ค่อยเหลืออะไรนะคะ พูดแล้วก็เศร้านะคะเนี่ย อันนี้เป็นในส่วนของเรือนไทย เรือนไทยนะคะ อ่า เราได้มีโอกาสไปที่คุ้มขุนแผนกันมาแล้วนะคะกี้ไปถ่ายมาแล้วทุกซอกทุกมุมเลยนะคะที่คุ้มขุนแผน ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนะคะคุ้มขุนแผนเพราะว่าชอบมีแบบเอ่อ ทีมงานเขามาทำละครละครอะไรกันอย่างเงี้ยไอ้พื้นที่อยู่ตรงกลางเนี่ยโอ้โห เสียเอ่อมันนี่ไปเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ถ้า เอ่อคนที่ดูแลได้ยินอยู่ก็ <laughs> ขึ้นไปทำให้มันให้มันสวยงามนะคะเวลานักท่องเที่ยวมาเขาจะได้มาเห็นความสวยงามของจังหวัดเราเนาะ <laughs> โอเคอันนี้อ้อ ขึ้นได้แต่เดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปข้างในนะ บ้านเรือนไทยเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นใต้ถุนสูงทุกคนเห็นปะ เนี่ยเหมือนบ้านเลยบ้านกี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ใต้ถุนมันจะมีร้านแบบนี้เห็นไหม ไว้นั่งเห็นไหมอันนั้นเป็นเช่นหมากอ่าเป็นเช่นหมากเป็นกล่องใส่บุหรี่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนโต๊ะสำหรับทำพวกงานหัตถกรรมเอ่อปั่นฝ้ายเย็บมุ้ง เอ่อรับมีด อะไรประมาณอย่างนี้นะคะอันนั้นเป็นเรืออันนั้นเป็นเรือเห็นไหม อันนี้เป็นเรือโห เรืออะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกนะคะเดี๋ยวเรียกผิดนะ เรืออะไรไม่รู้อ่ะมันมีชื่อเรียกอันนั้นเป็นพวกอุปกรณ์ดักปลาทั้งหลายนะคะโอ้ เห็นไหมคะ เห็นไหมสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ต้องแบบอะไรกันมากเลยนะ อุปกรณ์ดักปลานี่ก็ทำมาจากไม้ไผ่อะไรต่างๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ สมัยนี้นี่ โห เน้นความรวดเร็วนะคะ ใช้อุปกรณ์ช็อตกันเลยทีเดียวนะคะ ตายหมู่ค่ะ ปลาตายหมู่เลยนะคะ อันนี้เป็นอะไรกระด้ง บางอันกี้ก็จำไม่ได้แล้วจริงๆนะ จะไปว่าเด็กๆรุ่นใหม่ๆที่เขาจะไม่รู้จักอะไรพวกนี้เลยนะ ขนาดเราเนี่ยอยู่จะอยู่จนมาขนาดนี้แล้วเนี่ยบางอย่างกี้ยังไม่รู้เลยว่าอะไรเรียกว่าอะไรนะ แต่โชคดีที่แบบอยู่ใกล้แม่ไง แม่จะเรียกเข้าครัวบ่อย เราก็เลยจะค่อนข้างรู้อะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อยหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะ เขาทำบันไดสองข้างนะ เออ เดี๋ยวนะ กี้กำลังจะบอกว่าที่เนี่ยเหมือนเหมือนคุ้มเหมือนบ้านขุนช้างที่เราไปที่สุพรรณเลยเนาะ มีบันไดขึ้นสองข้างแบบเนี้ย แต่ว่าที่คุ้มขุนแผนเนี่ย มันจะมีบันไดด้านหน้าเนาะ มีบันไดด้านหน้าแล้วก็ขึ้นไปพักทางด้านหน้า แล้วก็สามารถขึ้นไปได้สองฝั่ง นะคะ แต่อันนี้เขาน่าจะทำเป็นรูปแบบให้เห็นมากกว่าว่าบันไดที่ขึ้นน่ะมันเป็นยังไงนะ โอ้โห ชันดีแท้นะคะ เด็กๆขึ้นระวังนะคะ เนี่ยมันลื่นนะ อันนี้คือเข้ามาในส่วนของบริเวณด้านในบ้านนะคะ เริ่มต้นจากในห้องนอนก่อนเลยเห็นไหมคะ ห้องนอนเขาก็จะนอนเป็นฟูกแบบนี้เห็นไหมคะ ด้านในก็จะเก็บอะไรตาอะไรก็ว่ากันไป อันนี้เขาห้ามเข้านะคะ อย่าเข้าไปนะ ที่ไหนเขามีป้ายห้ามเข้าอย่าเข้านะคะ ได้โปรดเถอะนะคะ บางทีเนี่ยอะไรที่มันควรจะอยู่ในร่องในรอย หรือเจ้าหน้าที่เขามีอะไรบอกไว้เนี่ย ทำตามเขาเถอะค่ะ ของบางอย่างเนี่ยบางที เราจะเก็บไว้ดูสวยๆคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะคะ เราจะได้ให้คนอื่นเขาดูด้วยเนาะ อย่างนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งสมัยก่อนนี่เขาจะนั่งกับพื้นแบบนี้นะคะ ถ้าสมัยรุ่นหลังๆนี่ก็จะมีเก้าอี้นั่งแล้วไง มันจะสูงขึ้นถูกไหมก็แล้วแต่ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ เป็นห้องเอนหลัง ห้องเรียนหนังสืออะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะมันจะมีเช่นหมาก เอ้ย อันนั้นกระดานชนวน โอ้โห อยากจะร้องเพลงอะไรนะเนี่ย เก่ามากอะ กระดานชนวนรุ่นแบบ อือหือ ที่บ้านมียังไม่เก่าขนาดนี้คะ ที่นี่เก่าจริงนะคะเนี่ยดูดิ ซออู้ ใช่ไหม ซออู้ ซอด้วง คุย เห็นไหมคะ มีพวงมาลัยหมดเลย เพราะว่าพวกอุปกรณ์ที่เป็นงานพวกนี้มีครูหมดนะคะ เอ่อ มาตรงมุมนี้ อันนี้มันจะเป็นซอกระหว่างห้องครัว คือ ทุกคนจำไว้เลยนะ บ้านบ้านคนไทยเนี่ยนะ สมัยก่อนนะ กี้ว่าเดี๋ยวนี้ไม่น่า เดี๋ยวนี้เขาไม่น่าจะถือสากันแล้วมั้ง แต่สมัยโบราณอะ ไปมาหลายที่แล้วนะคะ เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลย คือในส่วนของห้องครัวนะคะ เขาจะแยกออกมาจากในส่วนของห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องนอนอะไรพวกนี้นะคะ แต่การแยกของเขาเนี่ยไม่ได้หมายถึงแยกแบบโอ้โหแยกไปเลยไม่ใช่นะ มันจะมีแบบนี้แหละ เป็นคล้ายๆเหมือนเป็น เป็นช่องแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นการแบ่งให้รู้ว่าอันนี้เป็นโซนทำอาหาร เพราะว่าบางทีทำอาหารมันจะมีกลิ่นมีอะไรไงใช่ไหมมันเหมือนเป็นกุศโลบายนะ แต่ว่าไม่ได้ดูดูแบบไม่ได้ดูแบบเฮ้ยโอ้โหมึงแยกซะขนาดนั้นไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นครัวสมัยใหม่เดี๋ยวนี้แยกคือเขาแยกไปเลยนะ คือครัวบางทีไปอยู่แบบไกลไกลนะคะ กว่าจะเดินเอาอาหารจากครัวมาที่โต๊ะอาหารได้โอ้โหไม่กินดีกว่านะคะ ไกลจัด ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเกลือ <laughs> โอ้โหเกลือ เอ้ย อันนี้เป็นเครื่องโม่ทุกคนรู้จักว่าเป็นเครื่องโม่แป้งโอ้โห อันนั้นเป็นโอ่งที่มีหูหัวยากมากเลยนะคะเนี่ยอันนี้โอ่งแดง โอ่งแดงโอ่งดำเนี่ยกี้ก็มันจะบอกว่าไอ้ไหดำๆอย่างเงี้ยใส่เกลือดีมากเลยนะคะ ใส่เกลือดีมาก เอาไว้เดี๋ยวพวกเรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยทำในใน อี พี หลังๆไปนะคะ อันนี้เราเอาหลักๆก่อนนะคะ เพราะถ้าลึกลงไปในดีเทลเนี่ยสงสัยคลิปหนึ่งพูดเป็นครึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมงก็ไม่จบอะนะคะ อันนี้เป็นห้องครัวสังเกตไหมว่า ถ้าเป็นบริเวณห้องห้องอื่นๆเขาเนี่ย ข้างฝามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็น เอ่อเป็นไม้แบบนั้นนะคะ เป็นไม้ที่เป็นฝาแบบนั้นอะเห็นไหมมันจะดูแน่นหนากว่านะ แต่ว่าถ้าเป็นห้องครัวเนี่ยเหมือนเลยเหมือนที่คุ้มขุนแผนเลยเห็นปะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเอาไม้มาสานๆขัดๆกัน แค่แค่ให้มันให้มันดูเหมือนแน่นหนา นะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะต้องระบายในส่วนของเวลาที่ทำกับข้งกับข้าวใช่ไหมควันเคินมันเยอะอะ ก็จะได้ระบายออกไปได้ไม่งั้นแม่ครัวอาจจะสำลักได้นะคะ <laughs> เผาพริกเผาเกลืออยู่ในนี้นะคะ โอ้โหดูกระต่ายสิเห็นกระต่ายไหม โอ้โห น่ารักเกินอ่ะเป็นรูปกระต่ายด้วยอ่ะใช่ไหมปกติที่เรามีมีกันก็คือเป็นกระต่ายขูดมะพร้าวที่เรามีมีกันใช่ไหมที่มันเป็นไม้แล้วก็มีไอตัวยื่นออกมาอันนี้เป็นรูปกระต่ายเลยดูดิโอ้โหไปสรรหามาจริงๆนะคะเนี่ย โอ้ ชอบจังเลยอ่ะ อันนั้นไม้เอ่อเขาเรียกทัพพีนะคะกระบวย เรียกทัพพีทัพพีคือเอ่อทัพพีคือเขาเรียกอะไรนะปลายมันจะแบๆหน่อยแต่ถ้าเปิดเป็นกระบวยเนี่ยมันจะสามารถเอาไว้ตักอะไรต่ออะไรได้นะคะ โอเคค่ะ ขึ้นมาอีกด้านหนึ่งลงอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกี้ต้องค่อยๆลงนะ เดี๋ยวถ้าเกิดถลายสไลด์ลงไปนี่โอ้โห <laughs> เรียบร้อยค่ะ โอ้โหสิบสี่นาทีแล้วนะคะ อย่างที่บอกอะคือมันไม่สามารถที่จะพูดแบบข้ามบางตอนอะไรไปได้ไงบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่อยากข้ามด้วยนะคะเพราะว่า มาแบบนี้ถือว่าเป็นโชคดีที่ได้เข้ามาแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยอยากจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างไปให้มากที่สุดคนที่ไม่มีโอกาสมานะคะเขาก็จะได้เข้ามาดูอันนี้เป็นตำราฤาษีดัดตนทุกคนเคยได้ยินป่ะมันเป็นการนวด นวดตัวเองนี่แหละเราสามารถทำด้วยตัวเองเราได้นะคะโห คือถ้าอันนี้เป็น original นะเป็นแบบ original เลยที่แบบ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะแสดงว่าที่นี่เขาเก็บได้ดีมากเลยนะคะเนี่ย เนาะดูดิ อันนี้เป็นพวกยาต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ดูดิ เนี่ยมะเกลือ กี้เคยได้ยินมะเกลือมาตั้งนานแล้วนะ เพิ่งเคยเห็นหน้าตาจริงๆว่ามะเกลือเป็นแบบนี้นะคะ ชะเอมไทยเขากวางอะไรเนี่ย มาตรงมาตูมมาตูมนี่เราเคยเห็น สมอพิเภก อ่า อันนี้เคยเห็น มะเฟืองเงี้ย แต่บางอย่างไม่รู้จักคูณ คูณเคยเห็นแต่ดอก อันนี้เขาเอาในส่วนของเอ่อต้นเนี่ยค่ะ มาตากแห้ง ขี้เหล็ก อ่า เคยเห็นสะเดา ชุมเห็ดเทศ มะกา ดีงูเห่า อะไรเนี่ย ชะมดเช็ด อะไรพวกนี้นะคะ หินบดยา โอ้โห อันนี้หินบดยานะคะ ดูดิ แม่ จริงนะเนี่ย เก็บภาพไปให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่รู้ว่ากี้จะได้มีโอกาสกลับมาที่อยุธยาอีกเมื่อไหร่นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าในส่วนของอยุธยาตอนนี้เนี่ย ไม่แทบจะไม่เหลือที่ไหนที่เราไป คือ คือกี้จะไปแต่เฉพาะที่ที่มันอยู่ในแพลนของเราที่เราจะต้องไปนะคะ เราไม่ได้ไปทั้งหมด บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมพี่ไม่พาไปตรงนั้นตรงนี้ คือบางที่มันไม่ได้อยู่ใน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 ไอ้นี่ที่เราจะต้องไป อันนี้เป็นงานศพนะคะ อันนี้เป็นพิธีงานศพสมัยก่อนเผากองฟอนน่ะนะคะ ก็พระมาสวดบังสกุล เห็นไหมคะ มีโลงศพอยู่ มาสวดบังสกุล แล้วก็เวลาเผาก็เผากองฟอนนะคะ ตอนเด็กๆกี้ยังเคยแอบไปดูสัปเหร่อเขาเผาศพอยู่วัดข้างๆโรงเรียนที่กี้เรียนเลย จริงๆนะคะ เป็นแบบเด็กใจกล้ามาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ เดี๋ยวนะ คือ <laughs> อันนี้คืออะไรคะเนี่ย อันนี้มันหล่นลงมานะ <laughs> เดี๋ยวต้องบอกเจ้าหน้าที่เขาว่าให้เก็บขึ้นไป โอเคนะ เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ วิถีชีวิตของ ของชาวอยุธยาของเรานะคะ ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ ที่ค่อนข้างเดินค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียว เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันที่ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ อยุธยาในฐานะเมืองราชธานีเมืองราชธานีจริงๆเราควรจะต้องไปเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนนะ แต่ว่ากี้ว่าข้อมูลตรงนั้นมันเยอะกว่าไง แล้วก็คงจะมีอะไรให้เราพูดคุยกันได้มากกว่านี้ ดังนั้นก็เลยเก็บรายละเอียดในจุดอื่นๆไปก่อนนะคะ โอเคนะคะ